สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาคุยเรื่องของน้ำมันนะครับ ว่าเติม E85 นี่มันประหยัดจริงเหรอนะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคุ้มค่าไหมที่เราเติม E85 หรือว่าต้องไปดัดแปลงไอตัวเครื่องยนต์เพื่อให้มันรองรับแบบ E85 นะครับ ไปดูกันครับ เรามาดูราคาน้ำมันของบางจากนะครับ วันที่ 20 ตุลานะ 20 ตุลาเนี่ย E20 อยู่ที่20 บาท 4 สตางค์นะครับ E85 อยู่ที่17 บาท 84 สตางค์ เห็นไหมครับ E20 อยู่ที่ 20 บาท E85 นะครับ ส่วนต่างในเรื่องของราคาเนี่ย ต่างกันอยู่ที่ เอา 20 บาทจุด4 สตางค์นะครับ ลบด้วย 17 บาท 84 สตางค์ ส่วนต่างราคาอยู่ที่2 บาท 20 นะครับ ถ้าดูแค่ราคาเราจะมองว่า โอ้ E85 ถูกกว่าดิ ถูกกว่าครับ E85 นี่ถูกกว่าจริง แต่ราคาที่มันถูกกว่าเนี่ยไม่ใช่หมายความว่ามันคุ้มค่านะครับ ส่วนต่าง2 บาท 20 เนี่ยไม่ใช่ว่ามันคุ้มค่านะครับ เวลาจะดูว่ามันคุ้มค่าไม่คุ้มค่าเราต้องดูที่อัตราการใช้งานต้นทุนต่อกิโลเมตรหนึ่งที่เราวิ่งไปได้นะครับ เมื่อกี้นะครับรถผมเนี่ย โตโยต้าติดเครื่อง 1,800 เนี่ยนะครับ มันขับใช้เชื้อเพลิง E20 เนี่ย ผมจะสามารถขับไปได้ 13 กิโลต่อ 1 ลิตรนะครับ ผมก็เอา 20 บาท 4 สตางค์หารด้วย 13 กิโล ต้นหารไม่คูณ 20.04 หารด้วย 13 กิโล ก็จะเป็นต้นทุนอยู่ที่1 บาท 54 สตางค์นะครับ1 บาท 54 สตางค์นี่คือต้นทุนของ E20 นะครับ ให้เราจำไว้นะ ส่วน E85 ที่ผมเติมและผมใช้นะครับ ค่าเฉลี่ยที่ผมขับนะในชีวิตประจำวันของผมตลอด 6 ปีเนี่ยนะครับ ที่ผมคำนวณดูมันได้อยู่ที่ 10.6 กิโลต่อ 1 ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะราคานี่แหละ 18.84 หารด้วย 10.6 นะครับ ก็จะเป็นต้นทุนอยู่ที่ 1 บาท 68 สตางค์เห็นไหมครับ1 บาท 68 สตางค์ นะ1 บาทจุด 68เรามาดูส่วนต่างความคุ้มค่านะครับ มันต่างกันเท่าไหร่1 บาท 68 สตางค์ลบด้วย1 บาท 54 สตางค์ เท่ากับ40 สตางค์ต่อไม่ใช่40 สตางค์เลย14 สตางค์ต่อกิโลเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าผมเติม E20 เนี่ยผมจะ ได้ความคุ้มค่า ประหยัดนั่นเองนะ ประหยัดมากกว่า E85 เนี่ย กิโลละ14 สตางค์ เห็นไหมครับ14 สตางค์ บางคนบอกโอ้14 สตางค์ทำไมมันน้อยจังเลย นะครับมันไม่ต่างกันหรอกแต่ถ้าเราไปคำนวณปีหนึ่งเลยครับปีหนึ่งเราวิ่งได้กี่กิโล ผมยกตัวอย่างนะครับผมใช้งานรถเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ 2,000 โล ปีหนึ่งเนี่ย 24,000 โลเราคูณเลยครับ 24,000 โล 24,000 กิโลเมตรเนี่ยทำให้เราประหยัดไปได้ถึง 3,360 บาทนะครับนี่คือความคุ้มค่าที่เรา ได้จากการเติม E20 เทียบกับ E85 ณวันนี้นะครับณวันนี้ราคาส่วนต่างถ้าหากมันต่างกันเท่านี้ ผมจะต้องเติม E20 พูดง่ายๆ นะ แต่ในอนาคตไม่แน่ถ้าหากว่าราคา E85 ส่วนต่างที่มันต่างกันเนี่ยมันมากกว่านี้นะครับมันมากกว่านี้ มันมากกว่านี้ไม่ใช่2 บาทกว่านะครับมันมากกว่านี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความคุ้มค่าณตอนนั้นก็ต้องมาคำนวณใหม่อีกทีนึงแต่ณวันนี้ สำหรับรถผมเติม E20 เนี่ยผมฟันธงเลยว่าผมคุ้มค่าสุด นะครับส่วนรถของเพื่อนๆเนี่ยแล้วแต่นะครับแล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆใช้ตัวไหนคุ้มค่าก็ต้องไปคำนวณดูเพราะว่าแต่รถแต่ละคันเนี่ยมันอาจจะทำให้ กลไกมันอาจจะความประหยัด มันจะต่างกันอะนะมันจะต่างกัน นะแต่รถที่ผมใช้เนี่ยมันประมาณนี้แต่ผมว่ามันจะใกล้เคียงกันนะ เพราะว่าอัตราการบริโภคของรถนะมันก็แข่งขันกันอยู่แล้วมันจะใกล้เคียงกันนะมันจะใกล้เคียงกัน นะในส่วนของน้ำมันเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกันมากๆนะครับเพราะว่ารถเบนซินเนี่ยที่มันออกแบบมาให้กิน เชื้อเพลิงเบนซินได้ใน range ที่กว้างนะครับตั้งแต่ คุณเติม 95 ก็ได้ 91 ก็ได้ E20 ก็ได้ E85 ก็ได้เนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะเติมได้หลากหลาย ความต่างของประเภทชนิดน้ำมันเนี่ยนะครับ เราก็เลือกส่วนที่มันคุ้มค่าที่สุดมันจะช่วยประหยัดตังค์ในกระเป๋าเรา นะอันนี้ผมก็ แนะนำนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รถไม่รองรับ E85 รองรับแค่ E20 มาฟังคลิปนี้ก็น่าจะนึกออกแล้วนะณเวลานี้นะครับว่า เราควรจะอัปเกรดรถเราให้ไปเติม E85 ได้หรือเปล่าไปติดกล่องนั่นนู่นนี่เพื่อจะไปจูนไอ้หัวฉีดให้จ่ายน้ำมันได้หนายิ่งขึ้นได้เยอะยิ่งขึ้น นะครับเพื่อจะไปรองรับกับ E85 หรือเปล่า มันคุ้มไหมนะฮะที่จะต้องจ่ายตังค์อีกเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับผมนะผมมองเลยว่ามันไม่คุ้มนะครับ นะเพราะรถผมเนี่ยรองรับทั้ง E20 E85 อยู่แล้วนะครับ ดูแล้วเนี่ยมันไม่คุ้ม นะครับ อันนี้ก็คือ ความคุ้มค่าฟันธงที่ E20 นะครับบางคนบอกเอ้ย เราเป็นคนรักรถเราต้องเติมแก๊สโซฮอล์95สิ โซฮอล์95นี่ไงครับราคามันเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ราคาก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมลองเติมแล้ว95เนี่ยนะครับ วิ่งได้ใกล้เคียงกับ E20 นะครับ13กิโลลิตรเศษนิดเดียว นะนิดเดียวจริงๆนะครับนิดเดียว จนคำนวณแล้ว มันยังไม่คุ้มนะครับที่จะต้องอัปเกรดราคาขึ้นไปอีก บางคนบอกเฮ้ยคุณเติม95เดี๋ยวรถคุณจะได้ไม่พังนะครับรถคุณจะได้อยู่กับคุณนานๆจริงๆอะนะครับปัจจัยสำคัญเลยทำให้รถเราพังไม่พัง น้ำมันเนี่ยนะครับ ที่รถเราสามารถใช้ได้ในเรนจ์ที่กว้างเลยผมว่าแทบจะไม่มีผล มีผลน้อยมากจนพิสูจน์กันยาก ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่มีผลกับทำให้รถเราพังก็คือพฤติกรรมของผู้ขับขี่ กับสภาพถนนที่เราเอารถไปขับนะครับ อย่างผมเนี่ยผม ตอนซื้อรถมาใหม่ๆมีรถคันแรกเนี่ยนะครับครั้งแรกเนี่ยขับรถเนี่ยไม่ค่อยถนอมรถนะครับเจอหลุมเจออะไรรูดไปเลย พอผ่านไปนะครับ ขับจากนครนายกไปสกลนครปรากฏว่าโอ้โหยางนี่บวมปูดออกมาเป็นไข่ไก่เลยที่แก้มยาง พอไปเจอหลุมครับไม่ถนอมมานะครับรูดไปเพราะคิดว่ารถมันไปได้นะครับนะ ไม่ยอมชะลอไม่ยอมลดความเร็วนะครับ มันรูดไปได้ปรากฏว่า ยางนี่เป็นยางใหม่ๆนะครับไม่ใช่ยางเก่า ยางแก้มยางนี่กระแทกแรงนะครับ ขอบหลุมมันแรงนะครับ มันทำให้ ยางนี่บวมปูดขึ้นมาเลยดีนะครับไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่ก็เป็น แนวทางเลือกนะครับให้เพื่อนๆได้เลือกมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกันแหละนะครับ มอเตอร์ไซค์ XMAX 300เนี่ยผมก็เติม 91 E20 นะถึงแม้เขาบอกว่าให้เติมได้ 91 นะผมก็เติม E20 ก็เติมได้นะครับ E20 มันก็รองรับมันก็ใช้งานได้นะครับบางคนก็ไปอัปเกรดกล่องให้มันเติม E85 ได้ นะครับ ถ้าอัปเกรดไปเป็น E85 แล้วคิดว่ามันจะประหยัดมันไม่ประหยัดนะครับ แต่มันจะได้ในเรื่องของความแรงนะครับเพราะว่า E85 มีเอทานอลผสมตั้ง 85% เอทานอลเนี่ยก็มีค่าออกเทนที่สูงกว่า เชื้อเพลิงน้ำมันปกติอยู่แล้วนะครับทำให้มันเผาไหม้ได้เร็วนะครับเผาไหม้ได้เร็ว มันก็เลยดูแรงนะครับดูแรง โอเคนะครับแต่ส่วนผมเน้นเรื่องความประหยัดเป็นหลักนะครับเพราะเราใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วก็ต้องประหยัดให้มันมากโดยเฉพาะยุคนี้นะครับในเรื่องของ เศรษฐกิจไม่ดีนะฮะโรคระบาดก็มีเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ทำให้เราต้องประหยัดเงินมากขึ้น ผมก็เลยคิดว่า เลือก E20 เป็น จุดที่คุ้มทุนที่สุดแล้วนะครับเนี่ยก็คือสำหรับใครที่ใช้งานน้อยๆอาจจะไม่มีผลมากนะครับ ก็จะได้ความคุ้มค่าที่มันน้อยลงแค่นั้นเองนะครับอาจจะประหยัดได้น้อยลง อย่างผมยกตัวอย่างนะครับของผมใช้เนี่ย ปีหนึ่ง 24,000 กิโลนะครับ ก็ประหยัดไปได้ 3,360 บาท ถ้าหากว่าบางเพื่อนบางคนอาจจะขับปีหนึ่งแค่ 6,000 โลอย่างเงี้ยนะครับ ขับน้อยครับ เป็นกลุ่มขับน้อย ก็คูณไปเลยครับ 14 สตางค์ ทึบนะกับ 840 บาทนะ ปีหนึ่ง ก็มีตังกินขนมนะครับ 840 บาทนะ มีตังเพิ่มนะครับ ก็ความคุ้มค่ามันก็จะน้อยลง แต่มันก็เป็นตัวเงินที่เราจับต้องได้เหมือนกันนะครับ จับต้องได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไขความกระจ่างแล้วว่าเติม E20 E85 อันไหนคุ้มค่าสุดนะครับ ไม่ได้บอกว่าดีสุดนะ คุ้มค่าสุดนะครับ
ครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้ว คิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับกับ E85 มันคุ้มค่าจริงไหม มาแชร์ประสบการณ์กันได้ครับ นะมาเล่าให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมกันนะครับ มาแลกเปลี่ยนกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มาชมนะครับ และสำหรับคนที่อยากสนับสนุนช่องก็แค่กดไลค์และก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ